อีกกี่ครั้งก็ยังไม่สาย
กราบเรียนพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เคารพ ด็อกเตอร์มาโนชเพ็ชรชู ด้วยสำนึกรักบ้านเกิด จึงกลับมาเมืองคนดี สร้างความเปลี่ยนแปลงให้ชาวสุราษฎร์ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกมิติ ด็อกเตอร์มาโนชเพ็ชรชู ในฐานะประธานทีมสุราษฎร์พัฒนา มุ่งมั่นตั้งใจ ยึดหลักธรรมาภิบาล โปรดจำชื่อนี้ไว้ ด็อกเตอร์มาโนชเพ็ชรชู ขออาสาทำสิ่งใหม่ให้กับชาวสุราษฎร์ธานีบ้านเรา สุจริตโปร่งใส ตรวจสอบได้ ด็อกเตอร์มาโนชเพ็ชรชู ประธานทีมสุราษฎร์พัฒนา
วันนี้ยังมีความหวัง
ประเด็นก็คือโครงการที่ผมคิดมาทำตรงนี้นะครับผมได้มีนโยบายทำเรื่อง รัฐ กับราษฎรนะครับรัฐก็คือนายอำเภอนายกเทศ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับคือราษฎรก็คือคนแบบผมนี่แหละนะครับกับน้องนิ่งน้องมาร์คนะครับประธานชุมชนต่างๆว่าจะต้องเห็นควรมารวมมือกันพัฒนาชุมชนของเราเองแล้วนะครับเพราะว่าระบบประชาธิปไตยยุคใหม่นี้นะครับมันจะไม่มีเจ้าไม่มีนายแล้วนะครับ นายอำเภอเองนะครับฐานก็ได้ลงพื้นที่ได้ทำโน่นทำนี่มากมายนะครับเป็นนายอำเภอยุคใหม่นะครับนายกอบตก็เป็นนายกอบตยุคใหม่แล้วนะครับที่จะต้องมารวมคิดรวมทำมาแก้ไขปัญหาให้ประชาชนรวมกันนะครับ เพราะฉะนั้นโครงการวันนี้นะครับมันมีความสำคัญกับชุมชนของฐานเป็นอย่างมากนะครับ ทางผอ.เขตการศึกษานะครับฐานสำเริงนะครับและก็ฐานผอ.สมพรนะครับได้นำเสนอ เรื่องที่จะมีที่ว่างของโรงเรียนยี่สิบหกรายนะครับขึ้นให้ผมพิจารณานะครับในนามของสมาคมรัฐศาสตร์ เอ็ม พี อี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ผมได้มีมติกับคณะกรรมการสมาคมนะครับว่าโรงเรียนตรงนี้จะต้องมาพัฒนา โครงการโรงเรียนพึ่งตนเองนะครับ ดังนั้นเพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้ผมได้มาลงสำรวจพื้นที่สองครั้งนะครับ ได้ทราบว่าเด็กนักเรียนเกือบสองร้อยคนในโรงเรียนแห่งนี้นะครับ มีความยากลำบากมากในการที่จะไปเรียนหมอหนึ่งนะครับ การไปเรียนหมอหนึ่งเนี่ยต้องไปเรียนที่ที่ปาแซงนะครับ ต้องเดินทางไกลเป็นภาระผู้ปกครองเป็นอย่างมากนะครับผมจึง ใช้งบประมาณส่วนตัวนะครับประมาณสามแสนกว่าบาทนิดๆนะครับเพื่อจะมาทำช่วยลูกหลานของฐานให้ลดความเสี่ยงในการเดินทางลดความ ภาระของผู้ปกครองนะครับว่าต้องไม่มีค่าใช้จ่ายการเดินทางไปกลับวันเกือบร้อยโลนะครับมันเป็นภาระสำหรับผู้ปกครองเป็นอย่างมากนะครับบางคนมีฐานะแค่ยังไม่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 ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ต้องรับผิดชอบภาระลูกของตัวเองจึงไม่ควรว่า เราต้องมาปลูกปาล์มตรงนี้ได้เพราะสักระยะหนึ่งนะครับเมื่อสี่ปีผ่านพ้นไปนะครับเด็กของเราก็จะได้มีอาหารการกินอย่างแก่ในอำเภอหวานะครับต่อหัวละยี่สิบสองบาทก็คือลูกหลานเรากินไม่อิ่มแน่นอนนะครับต่อไปเด็กลูกหลานเราจะได้มีคอมพิวเตอร์ใช้นะครับเพราะว่าโลกเข้าสู่ยุคใหม่แล้วเราจะเรียนรู้ในตำราอย่างเดียวบนกระดานดำอย่างเดียวไม่ได้เลยนะครับเด็กเราจะตกเทรนตก สังคมไปนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงเห็นว่า ตรงนี้แหละเราต้องมาร่วมมือกันทำเนี่ยระหว่างฝ่ายนายอำเภอฝ่ายนายกฝ่ายผู้ใหญ่บ้านกับโมโหผมนี่นะครับทีมสุราษฎร์พัฒนานี้จะต้องมาประสานมือรวมกันนะครับ ต่อไปนี้เราจะเปิดหมอนึ่งให้ได้แค่นี้กับหมอนึ่งซ่องสร้างแค่นี้ให้ได้เพื่อลดภาระของฐานผู้ปกครองแก่อำเภอชัยบุรีทั้งหมดครับ
ขอบคุณดรมาโนชมากนะครับขอบคุณมากๆนี่คือ สิ่งที่จะทำสิ่งที่จะให้กับชุมชนนะครับ